ถ้าคุณกำลังมองหาของขังเสริมดวงสามารถเข้าไปดูประเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No นมีเครื่องรางของขัง,งมากมายให้ท่านได้รวมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวงหรือ addlineid addsmq 0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับพบกับพุทธคุณดี ของขังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eagle o f No นสวัสดีครับพบกับ Eagle o f n o กันอีกครั้งวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับการสร้างหัวธนูหรือควายธนูของคนโบราณล้านนานั้นนิยมเป็นเครื่องรางที่พกพาเพื่อป้องกันพวกโจรหรือเสือสมิงเป็นเครื่องราง ที่พวกพ่อค้าหรือนักเดินทางในสมัยนั้นนิยมพกพากันมากผูดผีปีศาสสัตว์ร้ายเมกากรรมลายติดไว้บ้านเรือนป้องกันภัยอันตรายต่างๆหรือป้องกันคุณผีคุณคนคุณใสแขวคาดเมตตาดีนักแรนอกจากกลาลาหูที่เป็นเครื่องรางข,งของขังที่ลือชื่อของท่านคู่บานันตาแล้วท่านยังมีการสร้างวัตถูอีกด้วย ท่านเป็นต้นตำรับเรื่องวิชาวัฒนูแห่งดินแดนล้านนาเลยกวาดายซึ่งหลวงพ่อน้อยวส,สีสะทองท่านยังมาขอศึกษาลเล่าเรียนวิชาการสร้างวัฒนูอันเข้มขลังจากคูบานาันตาจนมีชื่อเสียงโด่งดังจนถึงทุกวันนี้วัตถุที่นำมาสร้างเป็นดินและผงอาถรรพ์ที่มีฤทธิ์ในตัววัฒนูของคูบานันตาท่านมีการลงชาติทอง แบบเดียวก,กันกับที่ใช้ลงกลาลาหูส่วนการปลูกเสกวัวธนูของท่านต้องปลูกเสกจนวัวแต่ละตัวมีชีวิตขึ้นมาจริงๆกระโดดไปมาจึงจะใช้งานได้การสร้างวัวธนูนั้นมิใช่ครั่งแต่เพียงอย่างเดียวหากยังผสมผสามนมวลสัตว์อื่นๆไว้อีกเป็นดินและโผงอาทันต่างๆเวลาปั้นเป็นรูปวัวธนูจะใช้ลวดทองแดงหรือลวดเงินเป็นก้านยึดด้านใน วัวธนูที่ปั้นมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กสวยบ้างไม่สวยบ้างแล้วแต่ฝีมือการปั้นของแต่ละคนที่มาช่วยปั้นส่วนใหญ่จะเป็นองคูท่านจะปั้นและปลูกเสกเองเฉพาะไม่มีใครสามารถทำแทนท่านได้จึงหายากและพบเห็นได้น้อยมากนอกจากนั้นการปั้นวัวธนูต้องทำตามเลิกและเวลาที่ระบุไว้ซึ่งตามตำราระบุช่วงเวลาของเลิกที่ต่างกันตามช่วง เก่าคือมาค้าบูชาเลิกกำหนดเลิกในช่วงตั้งแต่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปจนถึงเที่ยงคืนแต่ต้องเลือกตัดเลิกช่วงหนึ่งช่วงใดที่ดีที่สุดอาจจะ1-3ชั่วโมงตามแต่ช่วงเลิกวิสาขเลิกกำหนดปั้นตั้งแต่พระอาทิตย์พ้นขอบฟ้าตอนเช้าถึงเที่ยงคืนและเลือกตัดเลิกเช่นเดียวกับ เลิกมาฆบูชาก็ได้อาสาระหาเลิกกำหนดเลิกตั้งแต่บ่ายโดยคาดคะเนจากตอนพระอาทิตย์อยู่เหนือยอดใบไม้ใกลรับขอฟ้าไปจนถึงอาทิตย์รับขอฟ้าเลิกในวันนี้ไม่ต้องตัดเลิกแต่ประการใดด้วยวันนี้เป็นวันดีอยู่แล้วกล่าวสำหรับดอกไม้ในพิธีก็มีกำหนดไว้เช่นกัน เลือกวันมาฆาบูชาใช้ดอกไม้สีสีในความหมายถึงจะตุรงฆาสันนิบาตวันวิสาขาบูชาใช้ดอกไม้สามสีให้ความหมายถึงประสูตรตัสรุปรินิพานวัานาสาหัรบูชาใช้ดอกไม้แปดสีให้ความหมายถึงมัชชิมาปฏิปทาหรือมรรคแปดกระนั้นเมื่อเลิกเวลาตามกำหนดแล้วก่อนปั้นวัตถุ ต้องเริ่มกระทำพิธีบวงสวงเครื่องใช้ในพิธีได้แก่ราชวัตรฉัดธงต้นอ้อยต้นกล้วยเครื่องบัดพีบายสีเก้าชั้นบายสีปากชามพิธีกระทำกันในอุโบสถมีลานพิธีสี่เหลี่ยมเพดานขาดด้วยผ้าขาวคริบทองเครื่องสังเวยประกอบด้วยหัวหมูเครื่องพลาปลายำผลไม้นานาชนิด ล้อมวงด้วยดายสายสินรอบอุโบสถจึงทำให้วัวธนูของคูบานันตานั้นมีความศักดิ์สิทธิ์อิทธิปาฏิหาริมากมายมีประสบการณ์ไม่รู้จบจนทำให้วัวธนูของกูบานันตานั้นเป็นที่หนึ่งแห่งวัวธนูของดินแดนล้านนาก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบโปรดกดไลค์ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆโปรดกด u ั s สไคร e อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่